วันนี้น้องพะแพงนัดมาเคลียร์หนี้ โอ้ย เอฟ ซี ครับลุงจะจะได้เป็นหนี้น้องพะแพงแม่เลี้ยงพะแพงวันนี้ต้องมาหาเพิ่นที่บ้านครับเพอเพิ่นนัดมาเคลียร์หนี้ครับ โอ้แม่เลี้ยงพะแพงนึกว่าไปอยู่
มามามานั่งก่อนมานั่งก่อนจ้ามานั่งก่อน
ครับ
มันเป็นยังไง
เนี่ยครับแม่เลี้ยง
ก็น้องโทรหากระตุ้นมาห้าบกระตุ้นปะติน
โทรศัพท์มันมันบ่ค่อยดี
โอ้มันมาดีอย่างมากแต่ก็โทรติดอ่ะมากแต่ก็ตัดสายน้องขว้างอ่ะ
อาจจะเป็นละเอกละอ่อนหลานเล่นโทรศัพท์อยากการละมากดไปเลยเรื่องยังอาจจะปิดโทรศัพท์
เออ อืม
บ่ฮับสายแม่เลี้ยงพะแพงคนงาม
น่ากะ
มีหยังกะครับ
นี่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 เดี๋ยวอย่ามาเปิดให้พอ
อะหยัง อะหยังพอหยัง
เนี่ยกะยอดค้างเนี่ยยอดค้างเนี่ยที่ยืมไปเนี่ย
<laughs> อ๋อที่อ้ายยืมตังค์น้องวันนี้
เจ้า
<coughs> มาเคลียร์หนี้กันเนาะ
แมนห้องมาเคลียร์เนี่ย
ก็อ้าย ก็ใช้สักร้อยสองร้อยก่อนบ่ได้กะเนาะ
โหประเดี๋ยวนี้นะยอดมันจะเป็นเกิ้งปีนี่นะหกเดือนนะ
อะหยังบ่
ตั้งแต่เดือนมกรามา
มกราอ้ายยืมน้องแต่ใดหาอ้ายก็ลืมไปละไป
นี่เส้นมีนี่เลยหนึ่งพันบาท
หั่น มกราหนึ่งพัน
แม่น
อืม
นี่กุมภาแห่งปันห้า
กุมภาแหมปันห้ารวมกันก็เป็นเจ็ดร้อยแปดสิบเนาะ
โหเปิดหน้าตีไว้ดอกขึ้นกะอันนี้มันลดลงอย่างไรหรอ
มันโอ้เห็นนักอยู่คนนี้
ก็เนี่ย
อ่ามีนาเท่าใดน่ะ
มีนาที่สองปัน
อ๋อ
ดูเมษาสองพันห้า
อ๋อ
พฤษภาแห่งสามปันพอแล้วยืมนักเข้านักเข้าดิกๆยอดประเดี๋ยวนี้หมื่นนะแล้วก็ยอดหมื่นเป๊ะ
อ๋อ หมื่น หมื่นเป๊ะก็จ่ายสักสองร้อยก่อนอีกบ่ได้เนาะ
โอ้จะเป็นเครื่องปีแล้วนะเมื่อกี้น้องสักบาทกันนะประเดี๋ยวนี้
อ๋อ อีบออันไอ้ไอ้ก็พอดีจะอี้เนาะถ้าเงินสดอ้ายบ่มีแต่ว่าอ้ายบ่ใจว่าอ้ายบ่มีเลย
นี่อะไรมันมีเงินสดนี่โอนได้ก่อน
โอโอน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 ยังบ่ได้เตื้อมันเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทที่เพิ่นจะฮื้อ
โอ้จะเอาดิจิตอลมาจ่าย
เออได้เงินดิจิตอลมาอ้ายจะมาจ่ายเนาะ
ฮะก็แล้วเมื่อใดมันจะได้ประเดี๋ยวเนี้ย
แล้วอ้ายก็จะเอาตังค์ที่ไหนมาให้น้องได้ง่ายๆอ้ายก็เลยว่าเอาเนี่ยถ้ามันบ่ได้เลยแฮงอ่ะ
เนี่ยใดอ่ะ
เอานี่เป็นประกันไว้นี่สมมุติว่าถ้าเงินดิจิตอลวอลเล็ตผ่านอ้ายก็จะไปหูดเอากะปิน้ำปลานะมาให้น้องใช้นี่
ธัมโมสังโฆแล้วเมื่อใดมันจะได้ฮั่นอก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 
โอ๊กมีกะนมว้าย
โอ้ จะไปสแกนน้ำกะปิน้ำป่ามาคืนด้วยน้อง
แม่น
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ธัมโมสังโฆแล้วเมื่อใดมันจะได้ฮั่นยัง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 เอาไป
เอาเอาบอก
เอาไปเอาไป
สแกน
ปูดไปปูดไปปูดแล้วจังฮือมาตัดหญ้าไส้มาเนี่ยสวนไส้
ตัดหญ้าสวน
บ่าวกะปิกะปิน้ำปลาเนี่ยสแกนไส้เนี่ย
เมื่อไอ้ตัดหญ้าสวนใช่หมื่นนี่นะ
มาเนี่ยฮือเดือนละกี่เตื้อก็ว่ากันไป
เดือนละกี่เตื้อก็ว่ากันไป
ไม่ยะสวนนี่เที่ยวสวนตัดหญ้าหลังบ้านนี่ฮือ
เนี่ย โอ้โหน้องพะแพงบ่อีดูไอ้กะ
โอ้ย
หญ้าสวน เดือนละกี่เตื้อ
เอาจนหมดหนี้เนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
เอา จนหมดนี่นี่นะ
หมื่นเนี่ย
วันวันนี้ขอจ้ามสักเตื้อได้บ่
โห
เอาตัดหญ้าสวนตัดหญ้าสวน
ตัดหญ้าสวนเดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ้
ไปไปไป
บ่เอาแก
บาเอา
ปีเตอร์เบลดน่ะ
บาเอา
โอ้
อุ้ยจะมาขายเขียวเพื่อกันนี่นี่
ขายบ่ขายเขียวก็ได้
เอ้ยไป
โอ้ย ไปแล้วครับ
พูดเนอะวันคู่มาตัดหญ้าหลังบ้านนั่นด้วยตัวเอง
ครับผม
เอ้ยนึ่งขนาดนะ